สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาแต่เมืองกะเมื่อไหร่อาบน้ำได้ก็นอนเนาะแล้วเราก็ตื่นเราก็สิมาเฮ็ด เมนู
เมนู
หมูกระทะหมากระถู
มากระทู
หมู2 โลพี่น้องหมู3 ชั้นโลนึงแล้วก็หมูแบบมีสีโลนึงไปกระสแลงค่ะเนาะ
โลนึง
ฮ้อนแฮงเลยเนาะ
สิมาเลี้ยงซิเพิ่นเนาะวันนี้เนาะใจดี
เรียกกูลืม
เออ
สองสามอันเลย
เลี้ยงทีมงานสาวๆ ตอนนี้ซอกขี้ก็สแลก็นะสแลสิอันซอยหมู
ใส่หมู
เซฟหมูได้นะเซฟตอนหมูซอยบางๆได้
เซฟหมู น้ำมันละลาย
มันสิติดแขวไป เอาชิละคอยเสียอันนี้
บ่ฮะอันเอาน้ำมันมันไหวก่อน
สองพัก
อ่อนกระจับกล่องเนาะพี่น้อง
อันนี้ผักกาดขาว
ใส่พี่น้อง
ปาดเอาน้ำมันไหวใส่หม้อก่อน
มาเฮ็ดกินเองพี่น้องมันจะได้กินหลาย
พี่น้องว่าพันอยู่เดียวนี่พี่น้อง บ่ผ่านจากบ่จ้าพี่น้อง
เนาะผักกาดขาวแพงอยู่แล้วแหละเนาะแพง
โลดอ่ะ
ก็ยังแล้วค่ะผมชอบปลูกไปเลย
ซื้อเป็นโลบ่หรือซื้อเป็นหัว
ท้องหัวหา
ถือเป็นธง เฮ้ยงอน
แดงมีภูเขาขี่ไส้โคก
อันนี้อันเคี้ยวๆอันใหญ่ๆไปเจอเลยมีดเบียดนะ
เอามีเบียดดีกว่า ไม่พี่น้อง
บ่ฮู้
แล้วก็ปาสีมัน
เอามือเบิดแล้วบ่
เนี่ย
ก่อน
ตั้งไง
ปาสี นวดจะปาสี
อันนี้มันเป็นอะไรเดี๋ยวหามีดก่อน
มีบ่ขาวเท่าไหร่หาไม่ด่วนเลย
มีผักกาดขาวผักโขมแล้วก็ผักบง
ปลาหน่อยปลา
ขอผักบง
ไปหน่อย ใส่หัวลูกกระถางอันนี้นะหัวกระถาง เอากระถาง
ไม่อ่อนผักกาด
บอกให้เขาให้ง่าย
อ่อนให้เก็บไว้ตอนนี้ท้องหนึ่ง
ไปซื้อมาอีก
ซื้อมาทง4,000 กีบพี่น้อง
เจาะเข้าไปพี่น้อง
เพิ่นอันแกะแล้วก็ปาดก่อนเนาะแล้วก็จั่งไปล้างพี่น้อง ล้างอันซาๆใส่รวมกันเบิดทุกผักก็ได้
กินผักหลายกว่าแต่ว่าซีนหมู2 โลกับหลายเติบ
2 โลกะ
ซีนหมูแพงพี่น้องเอ้ยเลี้ยง
โล50,000
เลี้ยงหมูขาย
ก็300ปลาย
300แล้วก็จะทอดให้20 บาท
บ่ฮอด300
5,000
เป็นสิบ่ฮอด
200 280
โล50
นี่ก็จะสอน5,000
ทอนมา
เยอะมีเท่าอันนี้กันนะ
ทอน5,000 กีบ
ก็280 บาทเถอะ ก็จะรูดให้20 บาท ก็จะรูดให้เฮาอันตัวนั้นมีดมีเขา
มีเพิ่นมาขามน้องแหล่นะ มีสักกี่บาทจวดจวดเท่าเดียว เขาอยู่แหละ
เขาอยู่ บางมันติดกระดูกหน่อยหนึ่ง เอาสิเลเอาน้ำมันไว้ใส่หม้อนำพี่น้อง หยาดไผ่ไม่หม้อ
หมูสามสัน
เดี๋ยวโมงแมงวันก็อยากหลายๆแหน่ ตอนเช้าหนาวตอนแลงร้อนพี่น้องเอ้ยตอนมันบ่ตอนแลงก็หนาวอยู่เนาะแต่ว่าตอนแบบยังเกินยังบ่ายๆบ่
บ๊ายบายนะฮะ
2 บ่ายบ่ายโมง2 โมง
จะแลๆหนึ่งพี่น้อง
2โมง
แลบางๆ
เอาบางๆสักขีมว่าหยำบ่ได้
ต่อไปอนาคตสิปลูกเออนะเปิดห้างขายหมูกระทะ
เปิดร้านขายหมูกระทะย่านลูกอยู่พี่น้องเปิดร้านขายหมูกระทะตัวเองกินเลย
แลบางๆเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้อง
มันใหญ่มากมันสิเป็นแบบนี้
ซอย อันมันออก
เอาน้ำมันออกมาก่อน
กึบ มีกับขาวโพดซะแล้วนะ
มีดขาวพี่น้อง
เขาให้แมงวันก็หลายหลาย
มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ปาดนางจะบ่อยากขาวพี่น้อง
ไหนเห็นแล้วขวดนะ
เห็นล่ะ
เห็นนี่สั่ง
ขวดสะแหละซีห้าก็เห็น
หูบึ้งว่าเอา
แบบหญ้ามันปล่อยเลยพี่น้อง
เอาพวกไปเอา
โบแล้วขี่รถกับอีแม่ไปร้านเอาว่าอีพ่อก็ไปนำคือกัน
พอเห็นแหละพอบอก
มันมาทางในบ้านแล้วมันแลน แล้วสาวหน่วยเห็นสาวหน่วยแลนมาบอกอีแม่ แม่เฮาก็มาที่นั่นถ้าละแกะลองจับแลนไปเอาเลยตั้งโบ
หอดวงวะหวด
มันมาทางบึงหว่าแล้วมันแลนเขามันแลนไกลแบบมันตื่นมันลงกันนี่นะ
ป่วยเสีย
ใส่แห้งจังน้อย
น้อง สักกี่เพิ่นเด็ดผักเครื่องผักบงมีผักขมบ่เพียง ผักขมแล้วก็เห็ดเข็มเนาะแล้วก็ผักเพีย
ผักบัวละผ้าผักบงผักกาดขาว ผักรวมมีพี่น้อง
มีจินดากันรวมหลายๆผักเลยพี่น้องกิน ใส่กับสีมันจังบ่เลี่ยน
แดดแห้ง
ตอนเช้าหนาวๆตอนแรกก็หนาวๆมาสีอันนี้บ่ได้อยากร้อนแดดๆนี่
แดดแห้งพี่น้อง ตอนนี้หลังลูกซีนน่าจะแหละ
นี่คือไส้กรอก
ผมถอยมาแล้วแหละพ่อละ ปานนี่บอก น้ำซุปที่ไปซื้ออายุหารพี่น้องน้ำซุปค่ะแต่ว่าเจ๊เขาซื้อมาแต่ตลาดเรียบร้อยเนาะ
ก็เปิดลง
เนี่ย ล้างรวมเลย
กิน
พี่น้อง
ถ้าแหล่นะ คิดกรุบแล้วกินง่ายกรุบมาพี่น้อง
พริกน้ำ
โอ้ย
มักหมู
ซีนหมู
มักซีนหมูพี่น้อง
เนื้อหมูพี่น้อง ซอยไปที่เรียบร้อยอ่ะสะอ่อยมา
น้ำตาลน้อยหนึ่ง
น้ำตาลลง ใส่อีกดีกว่า
อ่ะมักหวานๆค่ะ
ถั่วอยู่บ่
น้ากับตุ้งสิคุกอยู่
รสดี ขนอ
ไปโล
เออ
ใส่ที่ละลายเนี่ยเนาะ
มักแบบเขากินเองพี่น้องหลายท่านพริกไทยเด้มันบอก
พริกไทยยังบ่ได้ทุบเลยเนาะเดี๋ยวใส่น้ำลังก็ได้ แป้งนัวลงไป น้ำมันหอยไปเลยอะไรน้ำปลาบ่มีมัน
เอาใส่กันละ เขากินกับเจียวมันอยู่
เกลือก็ได้นิดนึงเพราะมันอันนี้ น้ำปลาเบิด
สุดแบบเครื่องมีกับใส่นะพี่น้อง ถ้าบ่ทับไข่จะเดิมมันสิไหมหมอนะเพราะว่าไข่แบบอันนี้มันสิไหมหมอถ้าเอามักใส่ไข่ หมอดำ มีแต่ห้าถกใส่ก็ได้ ข้าวหนัง
ปลาหมูนะพี่น้อง
2 โลได้ไง ตักเจียวไปที่เรียบร้อยเรากินหลายคนพี่น้องกำลังสิกินสักคนกำลังสิเตรียมแล้วเนาะกระเทียมก็ตามมาเอง ใส่ในหนึ่ง ใส่เองด้วย เอาปรุงเนี่ย
เส้นไหนก็เลิกหมักท่มกะ
นี่เนาะพี่น้อง ใส่แอนหมอนะอ้อน ใส่หมอเด้
หมอล้างเหือนวะ
ไปเอา กินบอลเสียพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ย่างน้ำมันหมูกิน
มันบ่แม่นน้ำมันเอาตัวเป็นหนังขี้เอาตัวเป็นหนัง อะไรคือบ่แม่นน้ำมันนะพี่น้อง
โอ้ยหมูสามสันจริง
ไปเลยตามไปนะ
ได้เป็นออกน้ำมันฮะก็ออก กินในเฮือน
ย่างน้ำมันกิน
เอออ้าดีใช่ค่ะข่อย
ไปทูกาหน่อยแค่
เรียกตัวใหญ่กว่านี่
พี่น้อง ใส่กระโตกสีอยู่จ้ะ เอาฟ้าโป่ง
ตัวใหญ่มี
ปานหอมเอากระโตกสินะปาน
กูแน่เบอร์
เหยียบแหละทันทีนี่นะ
เขามากินได้ไหม
นี่พี่น้องสีมักไว้
มาฟ้า
มันมักเนาะ
เขาจะกินอยู่ บนหางกันจ้ะ
เขามาเด้อ พี่น้องบุเขามาบ่ได้กินนะ
ออกมากับเสือนะ
อ่าบ่ได้กินลุงของไปของเขา เอาพี่น้อง เอาลงให้น้องอิงข่อยได้นะ ฮอนดอก
ฮอนดอก
เอากระสองสีหน้าสีเขียว
เอากระโตกสินไปแค่ปาน
เกี่ยว
ตกหนึ่งนะ
ปลาสีหมูสามสัน
ดาบแป๊บเดียวทั้งหมด เออเย็นจ้ะ พี่มานั่งนี่พี่ เอาของมานั่งนี่พี่ มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
อิงเอาตังแดงอิงมานั่งได้อิง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องเราว่าใน
เจ้าไฟเฮ็ดใส่บ่หูคนบ่หูโตโลเขาเฮ็ดใส่อิง เอาตัวเป็นหมูสามสันเด้อเขียมอย่าง
ขี้ต้องพิษแล้ว
เหลือเอาแต่ตัวติดน้ำมัน
เออนั่นไปเลยนะ
มาเด้อ
มาเด้อตัว
ไปหลีแม่ ไปหลีเลยแม่จะเอาเลยล่ะ
พี่น้อง
พ่อ
สแล
แม่
สแลไปหาอันไปหาร้านเพิ่นอย่าเพิ่นมา
เฮ็ดดินะ
เดี๋ยวโทรหาสแล
คุณอยากอายกล้องคุณไม่ได้กินนะ
ใส่ก็พี่เห็นตัวนี้
โอ้ยเก่งว่ะ
พี่น้อง
บ้ากระถาง
นางลงลูกพ่อ
นางลงนะแม่เลย
โอ้ยคือคนบ่เคยเขาเกาะเนาะพี่น้อง
แล้วก็หัวคนเดียวฟักฟอนเลย
แกงบ้าบ้า
ปูสารนางกินพี่น้อง สีแรงๆมามันก็บ่อยากเหาะมันมีลมออกแล้วนะมันลม มีลมก็เอานะ เขาบ่ได้แกงบะโตและบะอันเดียว
พี่น้องแน่ มาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องของไปมาสู่อยู่คนมากินกับ
เจือดครับเลยใครมาผม
เดี๋ยวข้างหลังนี่พ่อผมจะมาบ่อยากอวยหนาวมากเกาะในหูอยู่ <laughs> พยายามปินลัง
พี่น้องเห็นหน้าแน่บ่คมคนรอ
ไม่ทั้งถังเนี่ย
ขี่มาไม่ด่าตัวขี่ไปทูเป็นไง ขี่ไปดู
โอ้ โอเคมันกระดอกอะไรพี่น้อง
ล่าสุด
เนี่ยอลังการในเจ้าหอดเปลือก
มาพี่มาเอาตังแดงอีหลามานั่งไว้
เออผมนั่งอยู่
เดี๋ยวฮันดอกฮะ เป็นไง
จ้ะที่นั่นนะครับพี่น้อง
ป้าสักทีค่ะป้า
นั่งเลยวะ นี่ก็ได้วะ
ถ้าได้เห็นตันกอง
นั่งคือสิแลน
นี่แหลไปหับเนาะหับลาน นั่นเหรอ
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
นุ่มตรง
นุ่มกอง
หนุ่ม
ไปนางไว้ถ่ายอย่าเขากอง
ไหน
มาตะเกียบมาเด้อ
เจ้าอิงนะพี่น้องฮากมาเต้ห้องเฮียน
ไม่ไหว
เอาคนอยู่ไหนมะ
ชุดนักเรียน
เออนี่เอา
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อกินแม่บ่เอิด
แล้วจะแหลไปหับร้านนั้นมา
อะไรนี่คือรักหลงเลย ไม่เหมือนเป็นถือคู่มันเลยนะ
หละทุยดาก่อน
พี่น้องมาเด้อ
อืมอร่อยอ่ะ
แต่อิงนะแต่ตน
เกี่ยวอันฮอทดอกมันซุกอันใส่จานเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
พักมาไหนเรื่องนี้
มึงไปอยู่ทางที่
เฮ้ยเอาจานเนาะ เอากระโถกออก
เอากระโตกออก
คือถ้าเอากระโถกออก
มึง
แซ่บได้พี่น้อง
บอกว่าตัวนั่งหมูติดหมูไม่นี่อย่า
เกี๊ยวให้เป็นได้นะอย่างหวาน
เออมันตัวน้ำมันเลย
เหลือไม่แน่เปรี้ยว
พี่แม่เป็นเหรอให้ก่อน
อ่าฮะ
โอ้ย
เอาตัวนี้ลงอ่ะมา
เดี๋ยวตะแกลนเลยฮะ
พักค่ะกับละลายจ้ะ จะสั่ง
เฮ้ยระวังเด้อ เนี่ยหน้าดีอยู่บ่เฮ้ย
หมดกระซ่าหมดกระซ่า
อืมนี่อ่ะ
มาไหมอีก
ทานหนัง
อันนั้นมาโอ้ย
งานใจ
โอ้ยลงกล้ามลงซับอย่าง
ไปที่พี่
ตีงให้ซื่อ อยากกินแล้วหนึ่ง
โยมติดน้ำมัน บอกว่าตัวติดน้ำมันเนาะอย่าง
บันนันญาติอ้วน
ให้หากินแต่ตัวมีน้ำมัน ต้องอ่อนหนาใคร
จืดแล้วแห้งๆเอาแต่สีใส่
ผู้จัดกินสภาพของกินเองน้ำมันใส่บ่อ้วน
แต่มันเสียเลยแต่ตัวมันตีน้ำมันนะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว มันเสียแล้วตัวนั้น
ดามาดูโทรศัพท์
เนาะพี่น้องเดินมาเดินมาเดินกินแล้วบ่ต้องฝากเขาจะบอก โบจะมากินบ่
พักมาเนี่ยนะ
เด็ดบ่เป็น
เด้อเออ
แต่ก็กินได้อีด่าเลยแต่
เออหน่อยนี่แหละนะก็เลยย่างมาแล้ว
แล้วเธอ
อุ้ย
มา
มาเด้อบุกจมตี
กินเยอะ
กินเลยน้องอิงนะ
จมตีแล้วนะคะพี่น้องตอนนี้
อยากจะกินอยู่
บ่กิน
นั่งคืออาชิแลนน่ะ
อันไหนกินเยอะ
มาให้กินน้ำซิแลน
เบิ่งด่าสิขีบ
ในห้องก็อยากไม่เกลียดพวงการเลยบ่ถั่วเจียวนะ ก็เมื่อละ
เรือกะไหว
พอยังบวกนอน
มาเหมือนกัน
แม่นไปหน้า เดินหมู
ก็บ่ได้กินนะ
เรื่องกับมาอ่ะ
ดังมันดีจัง
กินถึงแม่แต่ อะไรคุยซ่าเสียแดงเลยว่าเออหนูบ่กินนะ
บวงใหม่กันในปาน
พวงบ่
นั่นก็เลย คือเอาไปล่ะ เรื่องนี้คือบ่กินแต่
ถ้าแต่เพิ่นบ่อยากมันว่ากี่ไปทูเป็นบ่
มีบวงแล้ว ขีบเป็นบ่อยากกิน
มึงบ่กินวะมึงกินกินเอง บวง
ไปเลย
อันนี้
แซ่บไม่ได้พี่น้อง
เออพันบ่ได้
น้ำมันนะ
พันระบบ
เป็นอะไรด่าเดียว
บ่มีหลอนอ่ะ
เป็นอะไรจิตใจเดียวนะ เสียที่มาเหาะ
จิตใจอ่อนเพลีย
โยมันฉีกอย่างเงี้ยอ่ะ
มันขีบ
เสียไหมพี่น้อง
ขีบเนี่ยไปหาหากระสวด
นี่มันคือเหตุสวยเรื่องคนวะ
เอ้ยงานมันนะ
เดี๋ยวลูกเอาเดี๋ยวลูก
เอาฮอนดอก
เอาดอกเอาดอกเอาดอก
กินแล้วปากด้วยพี่น้องด้วยนี่เด้อแสบอย่างเดียวให้ ปลาเห็ดเต่าอันเดียวมันหล่นโคตรร้ายอ่ะ มันหุงเดือดเลยนะ
มึงทานัง
ขอบาทานเอาตังมานางอยู่ในเฮือนเข้าไว้ในของหน้าไม่รู้บ้านตังในของหน้ามาแบบตังในของหน้าไม่เด้อ
นางยองๆได้กินค่ะ
กินแล้วพอดีครับจอง ตะกิ้วกิน
มันเจียวแหละทานนี้ก็อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
พี่เหม็นนะ
ปลาปลา
มันสู้กันได้ เดี๋ยวปากกินก่อน ก็จะไปปาก แต่กำลังกินบอก แต่ว่ามาทำไมมากินน่ะ เดี๋ยว
บอกไม่กินรถนี่ไง
ต้องใส่น้ำจิ้มนั่นได้ เออ กินสม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ที่หัวกับเจ้า
นี่ที่แปดฟาดเย็นบ่
ไหมครับ
แม่นบ่
ไปไป
แม่นบ่
อยู่ในเกิดมา
อยู่ข่อยมาที่วุฒินั่นเลยที่เขียวเนี่ยนี่เหรอ
เพื่อนโตนี่จ้ะ
มันสุ
มันตู้ปะ
สุห้าวสุเย็น
ตู้เพื่อนโตคนได้คุณปาน
ป้านไม่ถูกหลอกสองเนาะ
โอ้ย
พี่ไม่ถูกเป็นยังไง
กระถา
แม่แม่
มาสวน
ทายกันกับบะทะไอ้นะอ้าว
จิ้มจุ่มหมูจิ้มจุ่ม
เด้บ่นะ
อ้าวปาน
ใส่ไหมใส่
บาวเพชรน่ะบาวพงเด้อพี่น้องนะ
เถ้าอะไรอ่ะเอาน้ำจิ้มนี่บ่
นั่นได้ก็ได้
ก็ละจิ้มได้จ้ะ
เอาละก่อนใส่เอง
น้ำหมูฮะเนาะเนาะติ่มกระโตกเนี่ยตอนนี้หมู2 กิโลพี่น้อง ตอน
มันเนี่ยน้ำมันนะมันเนี่ย
จืดอ้าว หมู
มาเด้อพี่น้องเหียลง
จะจืดเห็นแล้วเจือดแล้วมัน
พอกินมาได้ร้อนมันคาเขียว
คอ
เขียวเขียว
เฮ็ดเค็มคือกันนะ มันหยังบ่ได้บ่
เขาจะเบิ่งทางกินกับหูแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวแบบมิ่งเนื้อมันนวลนะเบิ่งทางกินกับหูแล้ว
ให้เค็มนะคะเขียวกว่านี่
มีเรื่องเก็บคอแล้ว
เป็นน้ำ
มาเด้อพี่น้องเด้อลุยเด้อทาง
เอาให้แม่น่าเจียวนะเด้แม่
นี่พี่น้อง
น้ำมันน่าแล้ว
เอาเฮ็ด เอาแซ่บเลยเนาะ
กระแสบแล้วเนาะแนวมากกระแสบแล้วแนวมาก อ้าว
เจียวมันบ่คักคนไหนน่ะ
อย่ามาว่านะให้กินแหละ
นี่อ่อนอ่ะไหมอ่อน
อ้าว
เอาหัวสะอ่อน
มันหมูสามชั้นนะ
หยาด
ในหมูสามชั้น
หยาดตอนในทางนี้
เป็นแดง
ดีไว้จืน
พี่หายได้เนี่ย
โอ้ยจะบนคุ้งกันอ่ะสองคนตีอาตอนสองคนจะบนนั้นอยู่แย่กันอยู่
เยอะเนาะ
โอ้ยกูอยากเอาหมอ
วนไปนั่งชู้กระมูน่ะจ้ายเข้าว่าหัวโต
ตัวใจ
ตั้งฮักกับ
ทีมงานไม่ยันเลืองพี่น้อง อันนี้ได้สะ
เนี่ยเรื่องนั้นนะ
อันนี้
นะตัว
อ้าวเงียบป๊อกไปนั่งกล้วย
ถ้าเลยเห็นเหมือนกัน
เห็นหลับเลี้ยง
เลี้ยงแล้วแบบนี้ลาบเลย
ปล่อยคือเก่าแล้ว
พี่น้อง
ปล่อยคือเก่าของน้ำก็จะเลี้ยงเบิร์ดทับปล่อยพอนะ น้ำเอาคือเก่า อ่ะเลือกตอนมาเดียวนะ
เฮ้ยเทียบอย่านะ
อย่าตอนแล้วท้องเอ้ยน้องทุกคนนะ
เลือดหนาไพ่หนามันเหรอนะพี่น้องไพ่เสีย
คือบ่หาไงน้ำมากิน
เอา
นี่พี่น้องนี่เบิร์ด เห็นว่าสิเก่งเด้แต่ละคน
ก็เก่งสำนีนั่น
เก่งสมีเด้อพี่น้อง
เนี่ยเลี้ยงอันนี้ก็ยานโควิด
มาหางกูด
อิ่มไข่อิ่มมันเด้อ
อ่ะ
มาก็ได้กินพี่น้องในนี่นี่
จบคลิปแน่บ๊ายบาย ก็อิงน่ะเนี่ยมาแต่โรงเรียนซาเราเฮียตามต่อ
กดไลค์กดแชร์กดแรงให้เด้อ
กดนะแม่
ตีหาเทือไปกินนะไม่หา
ตัวนี้นะย่างให้พ่อใหญ่ดอนเด้อตัวนี้
มือคนหนอบอกว่า
นี่
บ๊ายบายด้วยพี่น้องด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้ก็คลิป
มีคนแลบแล้วหนึ่ง
ย่างให้
กดติดตามกด subscribe กดนั่นห่วงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย เนี่ยให้ลงแต่สีม่วงก็พอละ เพราะว่าโอ้โห
ด่ากันเด้